หลง จะลงมาครับ กำลังนั่งมัดเบ็ดให้แม่บ้านอยู่ นะครับ มาลุงมา นี่แม่ได้ปลาเยอะเลย นี่มาแล้ว มาเอาปลากับแม่เร็ว มาเลยเร็ว เจ้าหลงครับนี่ครับ FC ทางบ้านครับเจ้าหลงวันนี้มาครับ พอน้ำขึ้นแล้วก็หากินไม่ได้ครับก็เลยต้องมาขอ กุ้งขอปลาที่บ้านกินอีกแล้วนะเจ้าหลงมา มีคนถามหา มาสักที มาลูกมา เดี๋ยวหากุ้งให้เนาะ หาปลาก่อน ดูปลาตัวเล็กที่แม่บ้านหาไว้ เอา ที่จับไปไหนวะ ตัวนี้แหละ ตัด มีตัด กินไหวไหม ตัวมันใหญ่จะกินไหวอะหลงตัดให้แม่ตัดให้วะ นะครับก็ตกปลาอีกเช่นเคยครับ ตัดเฉียงๆหน่อย ตัดปลาให้เจ้าหลง เลยทำ3 ชิ้นเนี่ย กินได้ปะ มาหลงมา ต้มไม่เอานะลูกนะ อ่ะหลงมา นี่ครับเดี๋ยวมา เอามานี่มา มาเอา กลัวทำไมเอามาเร็วมานี่มา มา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  มานี่มา มาเร็วๆไม่ได้เจอกันหลายวันมา มานี่มาลงมา มาเร็ว มามาเอาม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 า มานี่มา มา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 เอาลูกมา กินดีๆ กินดีๆกินดีๆหนึ่งชิ้น มาลูกมา มาเร็วมามามาเอามาเอาไม่มีใครทำอะไรหรอกมา กลัว ไข่ต้ม มาลูกมาโอเค เก่งจัง เดี๋ยวท่านหัวไหวไหมลูก หิวน้องคงหิวครับ หิว เดี๋ยวดูอีกก่อนเดี๋ยวว่ามีตัวเล็กเหลืออีกไหม ไม่อิ่ม ไม่อิ่มไม่อิ่ม พออีก มีไหม มีแต่ตัวไอ้ตัวโตอ่ะไอ้หลง นะครับแบบนี้แหละครับเนาะก็ตกเผื่อถ้ามีตัวเล็กที่เราเก็บไว้ก็เอาไว้ให้เจ้าหลงมัน อันนี้มีแต่ปลาขี้ตัง นะครับตัวใหญ่ น้องก็กินไม่ได้ นี่จะเอาปลาอะไรให้ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง นี่ครับเราปลามาแล่ครับเพื่อจะเอาไปให้เจ้าหลงมัน ตัวมันใหญ่มันกินไม่ได้ตั้งแล่แต่เนื้อ หลงมา ต้องไปมาต้องไปเอาหลงหลงมานี่มา มานี่ลงมา ให้แล้วมาเร็วๆนี่มา มา มาลงมา มาเร็วๆมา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 กินให้อิ่มลูกกินให้อิ่ม ไปไหนมาหลายวันเนี่ยฮะ มีน้องอีกเปล่าอ่ะมาลูกมา FC ทางบ้านเขาถามหาอยู่เมื่อไหร่จะหลงจะมา นึกว่าหลงตายแล้วนึกว่าหลงไม่มาแล้ว อ่ะมาลูกมากินคามือเลยนะครับนี่เจ้าหลงเรา ปลาตัวมันใหญ่ครับ ต้องแล่เฉพาะเนื้อ เอาลูกมา กินกินกิน กินให้อิ่ม จะได้ไปเลี้ยงลูก เอามา ปลาตัวใหญ่ไอ้เนี่ยเอาแล่ให้กินให้หมดเลยเอาลูกมา มา เริ่มอยู่แล้วครับ มา ข้างปานตัวหนึ่งเอามา มาเลยเร็ว ไม่ได้ตักน้ำไว้ให้ด้วยเอาอุ้ยอุ้ยตายหลุดมือโอ้ โทษทีโทษทีเอาลูกเอา กินกิน โอ้โหหิว อ่ะเหลือชิ้นหนึ่งลูก นายจะอยู่ละมั้งสองตัวใหญ่นะตัวนี้ตัวใหญ่นะ มา มาอีกชิ้นหนึ่งอ่ะ อีกคำหนึ่งอ่ะ ไม่ได้จุ่มน้ำให้ปกติจะจุ่มน้ำให้น้องเขา มาลงมา มาลงมา โอเค มาลงมา โอเค นี่ครับเจ้าหลง เป็นยังไงโอ้ยตกน้ำ ไปแล้ว คงจะอิ่มแล้วครับเนาะ ชิ้นใหญ่ไปนู่นแล้ว นี่มันกลัวน้องไข่ต้ม แต่เห็นกันไม่ได้ครับอันนี้ก็จะจ้องจะตะปบอย่างเดียวเลยไข่ต้ม เจอกันไม่ได้นะครับวันนั้นอยู่กลางทะเลก็วิ่งไล่กวดกันอยู่กลางทะเล วันนี้ไปเคลียร์หอยครับนี่ก็ชีวิตประจำวันของเราครับ วันนี้ดีใจครับเจ้าหลงมานู่นไปนู่นแล้วครับ นู่นไปนู่นแล้วไปบ้านนู่นแล้วครับ นู่นครับเกาะอยู่นู่นตรงลูกยาง นู่นครับเกาะตรงลูกยางครับข้างๆลูกยางเนาะ นู่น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  เป็นอย่างนี้แหละครับเมื่อเวลาน้องเขาหิวหากินเองไม่ได้น้องก็จะ บินมาเกาะที่ระเบียงที่บ้านนี่แหละ นี่เมื่อกี้น้องกากาก็กลัวอยู่ไก่ต้ม นี่ครับชีวิตประจำวัน ถ้าวันไหนที่ไม่ได้ออกทะเลครับ ขอบคุณนะครับผม FC ทางบ้านนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศที่เราอยู่ เมื่อกี้กำลังนั่งมัดเบ็ดให้แม่บ้านอยู่นะครับแล้วน้องเขาก็บินมาเกาะตรงนี้ แล้วก็มาเกาะตรงนี้นะครับ แพนกล้องไปไม่ทัน เบ็ดที่เราใช้ก็เนี่ยครับ นั่งมัดเบ็ด นะครับ ให้แม่บ้านเขานี่ อันนี้ไว้สำหรับสายมือ handline ไว้ไปตกปลากระบอก ตรงฝั่งนู้นครับ เนาะ ก็ประมาณนี้ครับทำเสร็จแล้วผมก็จะมัดม้วนไว้อย่างนี้ เวลามันขาดจะให้แม่บ้านเขามัด นะครับ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่ นะครับ ตกแป๊บเดียวเองนะครับ พอดีเจ้าหลงมาแค่ไปหาเหยื่อให้เจ้าหลงมันนะครับปลาขี้ตังครับ เหมือนเดิมเนาะ ขี้ตังข้างปาน อยู่ด้านล่างก็มีนะครับ อยู่ตรงใต้น้ำแข็งอยู่ข้างล่างที่ตก นะครับ แม่บ้านก็ตก ชอบตกเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น นี่ครับ มีกุ้งด้วย มีเนื้อปลาสดนะครับ อันนี้ก็ตกอยู่ตรงนี้แหละครับ เมื่อกี้ที่ว่าแล่ให้เจ้าหลงมัน นะครับ ก็ขอบคุณ FC ทางบ้านด้วยนะครับ ที่คอย กดไลค์กดแชร์รับชมคลิป นะครับ ได้คอยให้กำลังใจคอยเม้น นะครับนี่ครับ ก็อยู่อย่างนี้ เมื่อกี้มันจะ เห็นนกไม่ได้ครับ เห็นเจ้าหลงไม่ได้เลยนี่ ดีตรงที่ว่าไม่เห่า วันนี้ไม่เห่า ปกติของน้องเขาจะเห่า นะครับ ก็วันนี้ก็บรรยากาศ ให้ชมอีกเหมือนเดิมครับ มาริมน้ำ นู่นสวนเจ้าหลงอยู่นู่นครับ น่าจะอยู่ได้แล้วล่ะครับนะ กินปลาทั้งตัวตัวไม่ใช่เล็กนะครับ นี่ ดู ดูครับตัวเท่ากับฝ่ามือนู่น นะครับ ที่แล่ให้น้องกินเมื่อกี้นี่ นะครับ นี่ครับ แบ่งๆกันให้น้องเขา นะครับ อยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วครับ3 ปี 4 ปี น่าจะ4 ปีได้แล้วครับ ปอกขาที่ผมติดไว้ให้เอาออกแล้วนะครับ เพราะว่ามันตึงผมก็เลยตัดออกนะครับ ตัดออกแล้วก็ปล่อยไปเหมือนเดิม น้องเขาก็ยังเวียนไปเวียนมาอยู่นะครับวันไหนที่หากินเองไม่ได้ น้องก็จะเวียนมาก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับนะครับ มาอัปเดตให้เจ้าหลง แล้วก็ วิถีชีวิตที่เราอยู่ในแต่ละวันนะครับ อยู่กันงี้นะครับ เนาะ ไว้เจอกันใหม่ครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่คอยกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ